ครับคลิปนี้ก็เป็นตอนต่อจากที่แล้วนะครับ ที่ท่านเห็นนี่คือคนธรรมดาไม่ใช่ร่างทรง แต่วิญญาณหลวงปู่สวง ลงเข้าสิงร่างหรือประทับร่าง แล้วท่านก็ได้ทำอะไรหลาย ๆ อย่างอย่างที่เห็นตั้งแต่คลิปแสดงปาฏิหาริย์ที่หนึ่งจนถึงตอนนี้เป็นตอนที่ 6 การรับชมก็แล้วแต่วิจารณญาณของท่านนะครับ
เอามือนี่อะไรไปซื้อลอตเตอรี่
มาถึงตอนนี้ หลวงปู่สวง ในร่างทรงกำลังเขียนยันที่ฝ่ามือของพี่หนู ผมก็ไม่รู้ว่ายันอะไร แต่เท่าที่ได้ค้นคว้ามาน่าจะเป็นยันพระเจ้าห้าพระองค์ แล้วนี่ก็เป็นยันสไตล์หลวงปู่สวงเทวดาเล่นดิน ไม่ได้สักไม่ได้จานด้วยเหล็กแหลม แต่ใช้เมจิกเขียนเอา นี่เป็นยันจาก เทวดาเล่นดินนะครับ อักขระเลขยันของหลวงปู่สวงนี่มองดีๆ ก็จะเป็นเลขหวยได้เช่นกันนะครับ
ល្អដែលខ្ញុំបន់ឲ្យថាឈ្នះក្តីក៏បើសិនថាត្រូវលុតរីរង្វាន់ធំខ្ញុំនឹងបួល្អលឺណ
ผมถามท่านว่า ท่านได้ยินไหมครับ ที่ผมบนว่าถ้าถูกลอตเตอรี่รางวัลใหญ่หรือชนะคดีผมจะบวช
នឹងឲ្យខ្ញុំធ្វើអ្វីក៏ប្រាប់មក
หลวงปู่จะให้ผมทำอะไรก็บอกมา
พี่หนูถ่าย
ท่านก็หันมามอง ผมมีความรู้สึกว่าท่านจะทำอะไรสักอย่าง เลยส่งกล้องให้พี่หนูถ่ายต่อ สายตาที่ท่านจ้องมองมานั้น
มีจับมาอยู่
ช่างมีพลังมากมายเหลือเกิน ผมก็คอยดูว่าท่านจะทำยังไงต่อ
រឿង ធ្វើអ្វី ណែគ្រូគេមើលគេថាល្អឬខ្ញុំមកអោយណែណែណែអីនេះរឿងល្អឲ្យល្អឲ្យប្រជាជនតង់ថៃតង់ខ្មែរបាន
ผมพูดต่อไปว่า หมอดูทำนายทายทักว่าหลวงปู่เลือกผมมา
អស់បានដេញបាន តាម
เพื่อถ่ายทอดเรื่องราวตำนานของหลวงปู่ เพื่อให้ไป พี่น้องที่เลื่อมใสได้ รับรู้และได้ชมเรื่องราวของหลวงปู่ พอผมพูดแบบนั้นท่านก็ ยกมือมาพนมและวางบนหัวผม ผมไม่ทราบว่าท่านทำอะไรพอจะเข้าใจได้ว่าท่านคงแผ่พลังบารมีมาเพื่อให้ผมทำงานสำเร็จตามที่
คือท่านเลือก
เคยตั้งจิตอธิษฐานไว้
ยืนยันว่าท่านเลือกมาเป็นผู้ถ่ายทอด
ได้เป็นผู้ถ่ายทอดเรื่องราวของท่าน
เรื่องราวของท่าน
หลังจากนั้น
ปากกามาที่หนูทาย
ท่านก็ได้ขอปากกาเมจิก ผมก็ยื่นฝ่ามือให้นึกว่าท่านจะเขียนเหมือนพี่หนู
นามุนมาเซนาเจอมา
แต่ท่านกลับชี้มาที่พุงของผม ต้องขออภัยทุกๆท่านเลยนะครับ
เรียกว่า
การถ่ายทำอาจจะมีภาพสั่นเพราะเราไม่มีอุปกรณ์เราเป็นมือใหม่
เบเจแล้วเอา
ถ่ายกันตามมีตามเกิด ยิ่งตอนที่พี่หนูถ่ายนี่กล้องหมุนไปหมุนมาต้องขออภัยด้วยครับ หลังจากนั้นท่านให้ผมยืนขึ้น แล้วท่านก็เริ่มเขียนอักขระจากคางลงไปที่หน้าอก
อธิษฐานตั้งคิดอธิษฐานเอา
ทำอะไรขอให้เจริญรุ่งเรืองทำอะไรขอให้สำเร็จ
ให้หมด
ทำอะไรขอสมปรารถนา ถ้าหลวงปู่เลือกผมเป็นผู้ถ่ายทอดเรื่องราวหลวงปู่ขอทำอะไรขอให้มีคนช่วยเหลือขอให้มีคนร่วมมือ ไปถึงที่สถานที่แห่งใดขอจะมีคน รักสงสาร
ยันที่ท่านเขียนนี้ผมมาดูภาพทีหลังก็ไม่รู้ว่ายันอะไรเท่าที่ผมเปิด Google ดูก็น่าจะเป็นยันปทุมคู่ ยันหลวงปู่สวงนี่จะเป็นยันแบบโบราณ เป็นยันที่อาจไม่มีใครเคยพบเคยเห็นมาก่อน เป็นยันของเทวดาเล่นดิน ก็ถือว่าเป็นบุญวาสนาของผม โปรดสังเกตตาที่นั่งอยู่ข้างหลังที่ใส่เสื้อสีน้ำเงินฮะต่อไปจะมีเรื่อง แปลกเกิดขึ้นกับท่านที่หลวงปู่สวงท่านได้เขียนเลขยันต์ต่างๆให้ โอกาสที่ผมได้รับนี้ไม่น่าจะมีใครได้รับนะครับ
ต้องไทย
ขณะที่เขียนไปนั้นพอดีเมจิกหมดก็พี่หนูไปเอามาใหม่
ปราณ
หลังจากท่านเขียนยันที่หน้าอกเสร็จแล้วผมได้ให้สัจจะวาจากับท่าน
มา ធ្វើឲ្យ ល្អទាំងអស់ ជីវិត គ្រូ ធ្វើឲ្យល្អទាំងអស់
กายใจขอน้อมรับทำให้หลวงปู่ทั้งหมดในชีวิตนี้ ต่อจากนั้นท่านได้เอาเมจิมาเขียนอักขระเลขยันที่ใบหูผม
อืม
ทั้งสองข้าง ถือว่าเป็นบุญของผมยากที่จะพรรณนาได้ครับ ยันที่หูนี้น่าจะเป็นยันหูช้างนะครับเท่าที่เปิดดูใน Google ในชีวิตนี้ผมไม่เคยคาดคิดมาก่อนว่าจะได้มีโอกาสแบบนี้และพบเจอเรื่องต่างๆแบบนี้
หลังหลังหันหลัง
ในชีวิตนี้ภูมิใจครับที่ท่านได้เมตตา เข้าสิงร่างแล้วให้ผมได้ถ่ายวิดีโอ ต้องขออภัยภาพหมุนไปหมุนมาเพราะพี่หนูไม่คล่องเรื่องการถ่ายภาพ
มองยันก่อนเขียนยันอะไรเต็มหลัง เออ
หลังจากท่านบอกให้ผมหันหลังแล้วท่านก็เริ่มเขียนอักขระ
ไหนมันดี
ยันต่อจากยันเก้ายอดที่อยู่ที่ด้านหลังต้นคอ ยันเก้ายอดนี้ผมสักมาจากปู่ฤาษีที่จุกเชอแหลมฉบังเมื่อ16ปีก่อน หลวงปู่สวงอีกร่างหนึ่งท่านคือปู่ฤาษีเช่นกันเขาเรียกภาษาเขมรเรียกว่าลุตะเบาะ เพราะฉะนั้นท่านก็เป็นฤาษีองค์ใหญ่องค์หนึ่งเช่นกัน ท่านต่อยันของฤาษีเสริมยันตัวนี้คงให้แข็งแกร่งหรือมีพลังมากขึ้นเข้าไปอีก ครับนี่ก็คือ
อยู่
ภาพยันที่ท่านเขียนไว้นะฮะ ทั้งด้านหลังและด้านหน้า แล้วก็ด้านข้างคือที่หูนี่ที่หูลบไปบางส่วนแล้วนะครับ
เสร็จยังฝั่งนู้น
เพราะมาถ่ายหลังจากนั้นอีก3 ชั่วโมงเพิ่งนึกได้มาถ่ายไว้ครับ
เอาภาพนอนดิ มันจะได้
เอาฝั่งโน้นสิดิ
ครับอย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อท่านจะได้รับชมเรื่องแปลกๆพิสดาร
ให้ลูกพี่ดู ให้ลูกพี่มึงบอกให้ลูกพี่ดูปลายสายหามึงเป็นมาก หันหลังว่า
อักขระเลขยันต์ที่คอนี่ดูไปเหมือนตัวเลขนะครับ